สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูคิดถึงคุณครูกันบ้างไหมเอ่ย เด็กๆคะยังจำเรื่องราวเกี่ยวกับอวัยวะภายในกันได้ไหมคะเราเรียนไปแล้วถ้าบางคนอาจจะลืมเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนหน้าที่ของอวัยวะภายในแล้วก็การดูแลรักษาอวัยวะภายในของเราถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้โซนอัศจรรย์ตัวฉันเอง จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเรา และวิธีการดูแลรักษาต้องทำอย่างไรบ้าง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะ หัวใจ มีหน้าที่สูบฉีดเลือดให้ไหลไปตามหลอดเลือด เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย การดูแลรักษา ไม่สูบบุหรี่และงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงของทอด ของมันและอาหารรสจัด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไตมีหน้าที่ควบคุมปริมาณของเลือดในร่างกายให้คงที่ และเอาของเสียออกจากกระแสเลือดในรูปของน้ำปัสสาวะ การดูแลรักษา รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วต่อวัน หลีกเลี่ยงการรับประทานยาเกินความจำเป็น ตับ มีหน้าที่แปรรูปสารอาหาร กักเก็บสารอาหาร หรือการกรองสารพิษออกจากร่างกาย เปลี่ยนสารพิษให้เป็นน้ำดี เพื่อช่วยให้ไขมันแตกตัว การดูแลรักษา งดสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กระเพาะอาหารมีหน้าที่ย่อยอาหาร และดูดซึมสารอาหาร เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย การดูแลรักษา ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อช่วยให้ระบบย่อยอาหารของร่างกายทำงานเป็นปกติ รับประทานอาหารให้ตรงต่อเวลาและสะอาดถูกหลักอนามัย ปอด เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบหายใจ ทำหน้าที่เปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซออกซิเจน การดูแลรักษา ไม่สูบบุหรี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สมองมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย การดูแลรักษา รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ ลำไส้ แบ่งเป็นลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็กมีหน้าที่ทำให้อาหารถูกย่อยจนมีขนาดเล็กมาก เพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ขับกากอาหารออกจากร่างกายผ่านทางทวารหนัก การดูแลรักษา หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง อาหารรสเผ็ด เครื่องดื่มคาเฟอีน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วต่อวัน ม้าม มีหน้าที่คอยขจัดเชื้อโรคและเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ตายแล้ว ออกจากกระแสเลือด สร้างแอนติบอดีที่ช่วยในการต่อต้านเชื้อโรค ควบคุมปริมาณเซลล์เม็ดเลือด สร้างน้ำเหลือง และควบคุมไขมัน การดูแลรักษา รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สะอาด ถูกหลักอนามัย และปราศจากสารพิษตกค้าง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เด็กๆเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าอวัยวะภายในร่างกายสำคัญกับเราเพียงใด เราควรดูแลรักษาอวัยวะในร่างกายให้ทำงานเป็นปกติอยู่เสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
ฟังคะฟังจบแล้วเด็กๆสามารถดูแลรักษาอวัยวะภายในของตนเองได้หรือยัง เห็นไหมเมื่อกี้ใครฟังใครตั้งใจฟังก็จะสามารถบอกหน้าที่แล้วก็ดูแลรักษาอวัยวะของตนเองได้ง่ายมากเลยเด็กๆสามารถทำได้ อย่างเช่นดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ8แก้วทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่นผักแล้วก็ผลไม้ที่สำคัญต้องทานให้ครบ5หมู่ด้วยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้ก็เป็นการดูแลอวัยวะอย่างง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ ต่อจากนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอีพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ฝึกอ่านคำสระอี ออีอี ตออีตี ปออีปี ดออีดี บออีบี สออีสี ผออีผี มออีมี ทออีที ชออีชี ทออีที วออีวี ทีวี มออีมี ดออีดี มีดี มออีมี ผออีผี มีผี นออานา รออีรี นารี คออาคา วออีวี คาวี ทออาทา สออีสี ทาสี พออาพา สออีสี ภาสี ตออาตา ดออีดี ตาดี งออางา ดออีดี งาดี วันนี้นะคะ ยังมีใบงานอีกหนึ่งใบ เป็นใบงานที่ให้เด็กๆ ฝึกเขียนคำและฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอี เด็กๆดูที่รูปภาพก่อนนะคะ ภาพแรก เขากำลังวิ่งใช่ไหมคะ ภาพนี้เป็นภาพคำว่า กีฬา ภาพที่สองเป็นรูปฝาชี ภาพที่สามอีกา ภาพที่สี่สาลี่ เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านสะกดคำให้เด็กๆอ่านตามด้วยนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ บรรทัดแรก กออีกี รออารา กีรา ภาพที่สองค่ะ ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ออีอี กออากา อีกา ภาพสุดท้ายนะคะ สออาสา ลออีลี ลีไม้เอกลี่ สาลี่ อ่านรวมค่ะ กีฬา ฝาชี อีกา สาลี่ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วอย่าลืม เขียนให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนตามรอยปะสวยๆเลย แล้วบรรทัดต่อไปเขียนตรงที่เขาจุดให้เราตรงที่เป็นรูปดินสอนะคะ เขียนให้ตรงแถวที่อยู่ด้านบน เสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยแล้วตอนท้ายคลิปนะคะ คุณครูมีนิทานสระอี ให้เด็กๆฟังแล้วก็ดูสังเกตด้วยนะว่า มีคำสระอีมีคำว่าอะไรบ้าง โอเค วันนี้ครูปุ้มลาไปก่อนนะ เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ฟังนิทานให้จบด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
จีจี้ ดีดี้ นิทานจิ๋วเรื่องที่สอง ฝึกอ่านสระอี จีจี้ ดีดี้ ฝึกอ่านสระอี สระอีเป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระอีให้ถูกวิธี เริ่มต้นที่จุดสีแดง โค้งไปทางซ้าย โค้งขึ้นไปทางขวา ลากลง เขียนไว้บนพยัญชนะต้น อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระอี จอ อี จี มาฟังนิทานกันนะจ๊ะ จีจี้เป็นพี่ ดีดี้1 ปี จีจี้อายุ5 ปี ส่วนดีดี้อายุ4 ปี จีจี้กับดีดี้มีเพื่อนดีดี ชื่อ บีบี้ มีมี่ ลิลลี่ นีนี่ รีรา ส่วนคนสุดท้ายชื่อ ตีตี หน้าตาตีตี หัวรีรี ตาตีตี ผมสี่สี นิสัยดี ไม่ตีเพื่อน ตีตีวิ่งมาหา จีจี้ ดีดี้ บีบี้ มีมี่ ลิลลี่ นีนี่ และรีรา ตีตีชี้ให้ดูหมี เด็กๆวิ่งลุกลี้ลุกลน รีบหนีหมี หมีชื่อนีโน่ หมีนีโน่วิ่งรี่เข้าหาเด็กๆ เด็กๆวิ่งหนีหมีนีโน่เป็นวงรี หมีนีโน่เวียนหัวเต็มที่ ถอดหน้ากากออกมาสักที อ้าว กีกี้นี่เอง